ที่ไปอังกฤษไปแล้วก็ข้ามไปนิวยอร์ก
พี่ไปดูอันนี้มั่งเปล่าอ่ะดูวอร์ดมั่งป่ะที่คมชัดลึกที่เราโดดกันอะสุดฤทธิ์เลยอะ โอ้ยที่ว่าแจ๋วใจร้ายได้แล้วอย่างเงี้ย
ไม่ได้ดูเลย
เลิศมาก
คลิปอะนะพี่
ใช่ใช่
ขอบคุณแฟนคลับ
ปวดหัวเข่า
แต่รองเท้าสูงสูงมาก
พี่ว่าครับ จริงเหรอตัวมาตรงนี้ก็ได้
ถ่ายรูปหมู่ไหม
สวัสดีค่ะ
ไปไปไป ไปไปจัด ไปจัดหน้ารถเลย
ไม่ต้องห่วง พี่
ใครขึ้นข้างบนเข้ามาห้องมันเล็ก
พี่เราเชือกมีความหมายว่าไง
ล่ามให้ไปล่าม
แรงนะ
พี่ตั้มอะไรนะพี่อะไรนะชื่ออะไรนะเนี่ยที่ได้อะ
Sexy girl
Sexy
แต่ให้เชือกหมายความว่าไง
ไปสมุยกับพะงันมา